แล้วมันต้องเทใส่อยู่ นี่เขาเชื่อบ่
เอา เท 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 ในกระสอบ ตายในปลา นี่ ปลาลงสระมื้อนี้
ตัวใหญ่ก็มี
โอ้ ตัวใหญ่ก็มี
นี่เห็นบ่
เอากระสอบติดเมืองเงินปีปลาอย่างนี้นี่ ปลาข่อ ปลาข่อใหญ่ส่ำแขนหนูพืชบ่นี่ ใส่แขนหนูพืชเด้มา
อ๋อ บ่ใส่ดอกนั่นดอก
ว่า โอ้ เอา เอา
ว่าเด็กน้อยเขาสิว่า มาวัดอีหยังเรื่องปลา
เอ้ย เอา เอา ไปกับหลานเลย ไปนำกันไปเมือง
ไปผู้เดียวก็ได้ตัว
ประสิทธิ์จะฮู้
มันอยู่หั่น 200 พุ่น
เออ
พระมุดศอกเลย
เจ้าว่าจะรับกายอันรับเจ้านี่ รับน้ำอันอีก อันที่ลงตัวไงจ๊ะ แล้วโคจิเขาเนี่ยใช่เปล่า แล้วก็ต้องคุยภาษาแล้วอันนี้
ขอนางบานเกิน
แล้วขอนางเกินนางบุญจอเนาะ
ได้นะเว้ย
ก็เลยว่าเอา
หลายคน
เอา
อาจจะกินได้หรอกมั้ง
อีหยัง
อุตส่าห์เอาหลักละติมันอยู่เด็กมันอยู่ก่อนก็เปิด
ตัวนี้เพิ่นสิเฮ็ดก้อยปลาครับ นี่ถ้ากินก้อยปลานะ คือก้อยปลาใส่มดแดง ใส่ส้ม ใส่หยังนะครับผม นะ วิถีบ้านๆ
จะไปหลายเว้ย น้ำฮ้อนแล้วบ่ น้ำเดือดแล้วบ่คุณ เอาไปหม้อพุ่น
ปลาโต
โอ้ย
แล้วเปิดหม้อเดือดยัง
ยัง
โอ้ เดือดปุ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 ดเลย ใส่ใบหยัง ใบสำโรงบ่นี่ เดือดปุดปุดเลยนี่ โอ้ ข้างหม้อไปเดือดเรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว สุดยอดเลย โอ้ย หอมแฮง ใส่มะขามเทศ โอ้ มะเขือเทศ
อันนี้กินไปมันเสียดาย มันเน่าไปไง บ่มีผู้ใดแกะ แกง บ่มีผู้ใดใส่
ปลูกเองเฮ็ดเอง มาบ่ทันเอาปลาใส่หม้อ ใส่หม้อกำลังเดือด โอ้ เอาใส่มันขมๆ บ่ เอาหัวนั้นมาใส่ซดน้ำแต่หัวนั้น
เอาไว้จะใส่หล่น ตอนนี้มันเปื่อยไว
บ่
เปื่อยไว
ต้มปลาข่อใหญ่
ยังไปบอกชาวบ้านเอาต้าน
ไปหาอันนั้นกับแก
โอ้ย ลองไก่บุญแล้ว ได้บุญแล้วพักนะ
ฟังบ่หลาย แปลงโอ้ย
หัวเพิ่ม
ตอนนี้เจนเด้อตัวโห
ก้อยปลา แจ่วดอกผักกระโดนนี่มึงแน่แม่ใหญ่จ๋อง ผู้เก็บมาแจ่ว โอ้
นี่แจ่วนี่ นี่ นี่
ผักกระเดา
ผักกระโดน กระโดน กระเดา
กระโดนวะ
กระโดนโคก คุ้มขนาดเนาะ
นี่ นี่
อันรวมก่อน รวม รวม รวม
ให้พระหับนะเนี่ยเจ้า
สายเดียว โอ้
ไปแล้วไป
กินน้ำรอง เออ เออ ตัวนี้ภาพที่เห็นนะครับ ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ หาปลามาได้ก็กินข้าวร่วมพานำกันนะครับ กินปลาข่อ ต้มปลาข่อใหญ่ๆ นะครับผม นะ กินแซ่บๆ นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวมีหยังดีๆ ก็สิเสนอต่อไปครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายครับ